ทะเลจ๋วยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้บอสหนิงมาอาบแดดนะคะทุกคน มาอาบแดด มาอาบแดดกันค่ะนะคะ ช่วงนี้กะจะบอกว่า เอ่อ หาหม่องอาบแดดแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบ private บ่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ ก็เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอ่อ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่แบบเป็นเดือนโหดนะคะ ที่แบบมีนักท่องเที่ยว แล้วก็คนก็หยุดพักร้อนกันเนาะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ คนเขาก็เลยแบบว่า เอ่อ แบบมาทะเลกันหมดเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หาดก็จะแบบว่าคนหลายคัก หาหม่องหลบก็บ่มีนะคะ บอสหนิงก็เลยแอบหลบมาอยู่มุมหนึ่งนะคะของหาด เออ ก็เป็นคล้ายๆแบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะ ก็ได้ ได้อัดคลิปแหน่ แล้วก็ได้มีเวลาเป็นส่วนตัวนะคะ มื้อนี้หลบจากห้องทำงานมานะคะ ก็เลยมาแบบมาทะเลเนาะ เอาบรรยากาศทะเลมาให้ทุกคนเบิ่งกันแล้วกันเนาะนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะไปไสช่วงนี้ เอ่อ บ่ว่าจะเป็นร้านอาหาร รีสอร์ทเนาะนะคะ ก็เต็มเอียดนะ อ่า ถ้าบ่จองล่วงหน้าประมาณเกือบสามมื้อนี่ก็จะบ่มี ก็จะบ่มีหม้องให้นั่งกินเลยแหละนะคะ ช่วงนี้ร้านอาหารที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆหาดก็จะแบบเต็มหมดแล้วนะคะ มื้อนี้บอสหนิงก็ เอ่อ อาจจะแบบว่ากินผลไม้ไปแทนนะคะ ก็จริงๆก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าในเมื่อร้านอาหารบ่มีหม้องให้นั่งก็ ก็บ่เป็นหยังนะคะ กินผลไม้อยู่หน้าหาดอาบแดดไปนะคะ มีเวลาได้คุยกับสามีเรื่องทั่วๆไปก็โอเคแล้วแหละนะคะ ใช้เวลาชีวิตในช่วงซัมเมอร์ของต่างประเทศก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ขนาดอันนี้ก็จะประมาณแบบเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแบบรถติดขนาดเลยทาง ทาง เอ่อ เข้ามาในหาดนะคะ เต็มแบบ เคิ้นว่าจั่งใดล่ะ อ่า บอสหนิงนั่ง เอ่อ บอสหนิงกับสามีต้องเอา เอ่อ เขาเรียกว่าเอา เคิ้นว่าหยังล่ะ ขี่ เอ่อ มอเตอร์ไซค์มานะคะ เออ รถบิ๊กไบค์มากับสามีสองคนนะคะ เพราะว่าคันเกิดเอารถมานี่ก็คือจะแบบบ่รู้ว่าจะมีหม้องจอดรถบ่นะคะ ขนาดแบบ เอ่อ มันจะมีหม้องจอดรถให้เราจ่ายเป็นรายวันนี่ก็เต็มนะคะทุกคน เพราะนั้นช่วงนี้ลำบากไปไสมาไสก็ได้ เพราะมันเป็น มันเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะนะคะ นักท่องเที่ยวก็หลาย มื้อนี้ก็เลยแบบว่าแวะมาทักทายทุกๆคนนะคะ ก็คิดฮอดเนาะนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเว้าหยังให้ฟัง แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปัน จะแชร์ประสบการณ์ของบอสหนิงก็แล้วกันเนาะนะคะ ในช่วงของ เอ่อ เอ่อ ที่บ่ได้เห็นหน้าก็เพราะว่าบอสหนิงใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นะคะ ก็เลยบ่อยากโชว์เนาะนะคะ โชว์บ่ได้ เอ่อ สามีหวงนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ บ่เรียบร้อยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนชมวิวไปก็แล้วกันเนาะนะคะ กะ กะมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังแหละนะคะ ว่ามันช่วงที่บอสหนิงหายไปประมาณเกือบ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วบอสหนิงบ่สำบายนะคะ ก็คือติดโควิดอ่า เอ่อ นอกจากจะป่วยติดโควิดแล้วนะคะ บอสหนิงก็ เอ่อ ตาของบอสหนิงเนี่ยก็บวมแดงนะคะ แล้วก็จะมีตุ่มนะคะ เป็น เป็น เป็นตุ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติเราก็เป็นบ่อยอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราใช้สายตาหลายเนาะนะคะ ตั้งแต่ทำเลสิกมานี่ก็แบบ แทบจะบ่ได้พักนะคะ เพราะว่าก็ต้องทำงานหน้าคอมตลอด เพราะฉะนั้น เอ่อ ภูมิต้านทานในร่างกายเราก็ต่ำลงแม่นบ่ล่ะ เออ โรคอื่นมันก็ที่แบบรอที่จะแทรกซ้อนอยู่แล้วมันก็แบบ เกิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง รับศึกสองด้านนะคะ บ่ว่าสิเป็นทั้ง สุขภาพเนาะ แล้วก็ เอ่อ การบริหารจัดการในเรื่องของเวลาในการทำงานอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสำหรับบอสหนิงแล้วเนาะ ศึกหยังก็บ่ส่ำศึกสุขภาพนะคะ เพราะนั้น แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนพัง ฟังกันแล้วกันเนาะนะคะ นอกจากงานจะพังแล้วสุขภาพเราก็พังนะคะ เพราะว่าคันเราหักโหมงานเกินไปเนี่ยนะคะ โดยที่เราบ่ได้สังเกตสุขภาพของเจ้าของเนี่ย จริงๆแล้วบอสหนิงเป็นโควิดเนี่ย บอสหนิงก็บ่ค่อยได้พักนะ บอสหนิงก็เฮ็ดงานคือเก่า เพราะว่าบอสหนิงเป็นคนที่อยู่นิ่งบ่เป็นนะคะ นั่งสิให้มานั่งนั่งนอนนอนกินยาเนี่ยก็คือบ่ บ่ไหวนะคะ บอสหนิงก็ยังใช้ เอ่อ วิธีการทำงานก็ เอ่อ บ่เฮ็ดอย่างหนึ่ง บอสหนิงก็เฮ็ดอย่างหนึ่งนะคะ แต่นี่ก็บ่ได้เป็นผลดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้เวลากับร่างกายเจ้าของได้พักฟื้นนะคะ เอ่อ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่บอสหนิงอยาก แนะนำเลยก็คือ เอ่อ การกินเป็นยานะคะ การกินเป็นยานี่ก็เลือก เลือกเมนูที่มันแบบว่าให้ร่างกายเราได้ประโยชน์นำ ได้สมุนไพรนำนะคะ บ่แม่นว่ากินแค่ความแซ่บอย่างเดียว เพราะว่าอันนี้ก็ในระยะยาวนี่ก็ร่างกายเราก็จะพังคือกันเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเตือนไว้เลย ช่วงที่บอสหนิงไปหาหมอเนาะนะคะ ตาบอสหนิงก็จะมีแบบเป็น เป็นตุ่มเป็นหนองเนาะนะคะ หมอเขาก็ถามแหละว่าจะให้เขาจะให้เขาน่ะซอยเจาะบ่นะคะ บอสหนิงก็บอกเขาทันทีเลยว่าบ่ บ่ต้องนะคะ เรื่องเนี่ยบอสหนิงถนัดนะคะ บอสหนิงโหดเหี้ยมหลายกว่าที่ทุกคนคิด เออ บอสหนิงสามารถเจาะเองบีบเองนะคะ เออ สะใจดีนะคะ แต่ก็ แต่เราก็มีความรู้แหละนะคะ ในสิ่งที่เราทำใช้วิธีการเจาะแล้วก็บีบเอาหนองออกนะคะ แล้วก็มีวิธีการ clean การรักษาการดูแลเนาะนะคะ เพราะว่าเอ่อบอสหนิงชินละนะคะบ่แม่นครั้งแรกที่บอสหนิงเป็นเนาะนะคะ ตาเราแบบบวมอักเสบหรือว่าเป็นตุ่มเป็นหนองเนี่ยเราก็ง่ายอยู่แล้วแหละนะคะ ในการดูแลเพราะว่าเราแบบจัดการมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็คือทำเองดูแลรักษาเองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเว้าให้ฟังนะคะ ว่าสุขภาพก็ถือว่าเป็นอิหยังที่สำคัญมากๆเลย แต่ข้อดีก็คือเอ่องานที่เราเฮ็ดมันเป็นงานที่เราแบบ เป็นงานที่เราถนัด เป็นงานที่เรามักเนาะ มันก็เลยเฮ็ดแล้วมันมีความสุข มันก็บ่ได้รู้สึกแบบว่าทรมานอิหยังปานนั้นเนาะนะคะ ทุกคน แต่ลองนึกเบิ่งว่าในสภาพที่เราป่วย ณ ร่างกายเราแย่เนี่ยนะคะ ซ้ำบ่หนำเราต้องใช้แบบตาของเราเนี่ยเนาะนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คันเราสังเกตเบิ่งว่าเราใช้ชีวิตแล้วก็เราบ่สามารถที่จะใช้สายตาในการมองหรือว่าแบบเบิ่งอิหยังได้แบบเต็มที่เต็มร้อยเนาะ มันทรมานอีหลีทุกคนนะคะ ซ้ำบ่หนำเราก็ต้องไปเฮ็ดงานในสิ่งที่เราบ่ได้มักนะคะ ไปขายแรงงานจั่งซี้ โอ้ อันนั้นยิ่งทรมานไปอีกนะคะทุกคน ของบอสหนิงก็ยังโชคดีว่า เออ อย่างน้อยเราก็ได้ทำงานในแบบมันเป็นธุรกิจของเราเอง ทำงานของเราเอง แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามักเนาะนะคะ ก็บ่ได้แตกต่างจากทุกคนดอกที่แบบว่าแบบอาชีพของเราก็เป็น เอ่อ creator เนาะ ก็คือการทำ YouTube เนาะ การทำ YouTube แบบได้กินอาหารที่เราเฮ็ดเอง ทำเอง เสร็จแล้วเราก็กินนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้มีการแบ่งปันพูดคุยกับเพื่อนๆ ว่างเราก็ทำคลิป มีเวลาเราก็ลง เออ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่ล่ะค่ะ ก็อยากจะมาเว้าให้ฟังนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคน คิดถึงภาษาอีสาน คิดถึง อ่า อาหารอีสานนะคะ คิดถึงบรรยากาศบ้านๆ เอ่อ ในการพูดคุยแบบนี้เนาะนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็สิได้ลงแบบในเรื่องของความรู้แบบประปรายไป แต่ว่าในการพูดคุยในครั้งนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นจากใจนะคะ คนไทยในต่างแดนด้วยกันเนาะนะคะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ เอ่อ สเปน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน คิดฮอดทุกคนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ตลอดเส้นทางบอสหนิงก็เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะไป support ทุกคนเช่นเดียวกันเนาะนะคะสำหรับสุดสัปดาห์นี้เนาะที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกัลยาณมิตรที่จริงใจตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ